ไหมล่ะ
เออ พ่อใจเย็นนะคะ
คนพ่อตบ
โอ้ย
อ่ะ การกลับมาของเราคู่กันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
มันแตกต่างหรือว่ามีความพิเศษอะไรยังไงบ้างสำหรับคู่เรากับเรื่องนี้
ครับ ก็จริงๆเรื่องนี้มันก็ด้วย mood and tone นะครับก็จะค่อนข้างแตกต่างจากสองเรื่องที่แล้ว แล้วก็ด้วยตัวส่วนตัวผมเอง character ก็จะค่อนข้างโดดจากน้องวีแล้วก็ภูมิใจแบบมากเลยฮะเพราะว่าจากที่เห็นใน teaser นะฮะก็จะได้เห็นแล้วว่าแบบพีมก็จะมีความแบบ ขึ้นมาหน่อยโตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนของผมเนี่ยการเป็นทันก็จริงๆมันมันมีส่วนที่ทั้งเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนนะมันมีมันมีมันตัวมันตัวละครมันค่อนข้างที่จะหลายมุมมากๆอย่างอย่างใน อี พี แรกเนี่ยที่ดูไปนะครับก็จากจากบทเนาะมันอาจจะยังไม่มีในฝั่งของทันมากแต่จะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมุมที่มันเห็นตอนคนนอกเป็นยังไงแต่เดี๋ยวจะมุมลึกๆจะได้เห็นไปเรื่อยๆนะครับแต่พีมเนี่ยอย่างผมเห็นออฟโรดเนี่ยแค่คนที่เล่นด้วยกันก็รู้สึกเลยว่าเอ้ยเขา get into character เขาเปลี่ยนไปเขาคนละแบบเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเส้นทางแบบนักแสดงออฟโรดคือแบบ พุ่งทะยานถ้าเป็นหุ้นถ้าเป็นหุ้นนี่บวกไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
โอ้โห
ถ้าผมถ้าผมลงทุนกับออฟโรดไปเนี่ยล้านหนึ่งเนี่ยผมได้แล้วนะ หนึ่งร้อยแปดสิบล้าน
แต่วันนี้ได้กำไรยังเนี่ยเราลงทุนมาตั้งแต่ครั้งวันแรกที่วันเนี้ย
ได้กำไรไม่รู้แต่ผลงานเขากำลังจะงอกเป็นดอกเห็ด ผมพูดได้แค่นี้เลย
นี่เรา support เขาขนาดนี้เลยเหรอ
ผมบอกเลยว่าผมแอบไปดูกองอื่นเฮ้ย
เฮ้ย
เขานะครับ รอดูดีกว่า
โอ้ย
อันนี้
จริงๆการทำงานร่วมกัน
อันนี้อันนี้เรามาพูดเหมือนเอาเงินปันผลนะเนี่ย
ประมาณนั้นครับ
ครับ
เพราะว่ากะกะปันปันปันพี่ด้วย
เฮ้ย
การทำงานร่วมกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สามแล้ว
โอ้โห
ครับ
ครับ
เออมันมันเข้ามันเข้าใจมันทำงานกันง่ายขึ้นคล่องขึ้นไหมหรือว่ามีอะไรที่ต้องปรับแก้ไขกันอีก
ในเรื่องของการทำงานถ้าส่วนตัวครับก็ทำงานกันกันง่ายขึ้นเพราะว่าเราผ่านการคุยกันมาเยอะมากๆแล้ว ส่วนเรื่องของการ character ฮะยังไงก็มาหาอะไรใหม่ๆก็เป็นเพราะว่าเป็นตัวละครของของเรื่องนั้นๆนะครับก็ต้องทำการบ้านของเราเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วคือเรื่องของการทำงานความเข้าใจกันก็คือปรับความเข้าใจกันหลังบ้านตลอด
เราจับทางเขาได้ไหมเข้า
จับทางแสดงเหรอครับอูจับไม่ได้เลย
อ่า
เออ
แล้วก็เขา
จับ
จับใจแล้วกันครับ มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ พี่บี้เลยบอกว่า
พี่เก็บลิขสิทธิ์แล้วค่ะ
พี่บี้ไม่เก็บ
เออ
เขาผมอนุโมทนาบุญกับพี่เขา
หา
ครับก็คืออ่าอะไรนะ
เขาบอกว่าเรื่องเรื่องมาเรื่องที่สามแล้วเป็นไง
อ๋อเรื่องที่สามแล้วคือ ผมกับน้องอ่ะคืออยู่ด้วยกันมามันผ่านทุกข์ผ่านโศกผ่านโลกผ่านภัย ผ่านมาทุกอย่างคือ
ผ่านทุกอย่าง
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้า
ผ่านโศก
ประเด็นประดังเข้าไปในชีวิตเขาเรารับรู้เข้ามาในชีวิตเราเรารับรู้คือสุดท้ายแล้วเราเราคุยตลอดว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมรู้สึกว่าคนที่หวังดีด้วยกันมากที่สุดก็คือพวกเรากันเอง
ครับ
มันมันคุยกันจนแบบไม่ได้ไปนั่งมองแล้วว่าแบบไอ้อย่างมันจะมีดราม่าแบบแยกกันคนนั้นคนนี้เราไม่เกี่ยวหรอกยังไงสุดท้ายแล้ว หลังบ้านเราไม่ว่าจะข้างหน้าจะเป็นยังไงปัจจุบันจะเป็นยังไงเราเป็นคนที่ support กันอยู่เสมอ
อย่างในเรื่องนี้เราต้องไปเพิ่ม skill ตรงไหนเพราะที่ผ่านมาต้องไปเรียนภาษาจีนเพิ่มเรื่องที่แล้วเนี่ยมันต้องแต่ละคน skill ตรงไหนเพิ่มต้องบู๊ หรือว่าต้องยังไง
จริงๆก็มีไปเรียนเราเราทั้งคู่ไปไปเข้าคอร์สแบบไป คิวบูมามาด้วยฮะแล้วก็มีผมก็ไปเรียน acting เสริมอะไรเงี้ยครับไปไปไปหาประสบการณ์อะไรเพิ่มด้วยก็ก็เพื่อที่จะเล่นเรื่องนี้ทำความเข้าใจเรื่องนี้เวิร์กช็อปเยอะ
เพราะมันมีฉากบู๊เยอะหรอมันจะต้องไปเพิ่มเติม
จริงๆมันเป็นเรื่องของคิวเรื่องของคิวมากกว่าครับแบบว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเป็น
เป็น basic
basic พื้นฐานจริงๆตัวผมเองก็อยากเรียนเพื่อมันไม่ใช่พอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวแต่เป็น skill ติดตัวสำหรับตัวผมด้วยเพราะว่าในเรื่องของของการแสดงอะครับเรื่องคิวบูก็สำคัญสมมติเราเล่นเนี่ย แบบเป็นคิวเป็นจังหวัดอะไร
เห็นไหมล่ะ
มันคือ
เห็นไหมล่ะ
Acting วันสุด
เนี่ยมันคือมันคือการ save ซึ่งกันและกันเราจะได้ไปรู้ว่าเวลาเราเล่น
อันนั้น save หรอ
save ไม่ save เอ้าเจ็บเอง
เมื่อกี้ผมเจ็บเองครับ
ไม่เมื่อกี้เกือบล้มนะ
เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวดูเหมือนผมตัดจับหน้าเขา
ๆ โอ้ ไม่แต่เมื่อกี้ป้ายล้มเราก็
เห็นยัง
รัชดาลัยมาก
save แล้วไง
รัชดาลัยมาก
นึกว่าเล่นละคร
คุณบอยว่านะพรุ่งนี้
เฮ้
ทีนี้คุณบอยด่าผมแล้วนี่แม่ก็พูดถึงราชการได้ไง
ย เออ
เออ
แต่ว่าผมเองก็ไปไปเรียนบู๊เหมือนกันแล้วก็จริงๆในโปรเจกต์นี้มันก็มีบู๊แล้วก็มันเราไปเรียนบู๊อ่าบริการทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอินพี่ปู้เนาะแล้วก็พีทเนี่ยตอนนี้แบบคือเรียนบู๊กันสะใจมากแล้วตอนนี้จริงๆจะแอบมี spin-off ด้วยเดี๋ยวจะปล่อยระหว่าง
อืม
อี พี สองกับ อี พี สามรอติดตามดูแล้วกันคือเราบู๊กันจนเรารู้สึกว่าอุ้ยในเรื่องไม่พออยากทำกันเองอยากทำกันต่ออันนี้สะใจแน่นอน แต่ว่าฝั่งนี้เขาจะหนักดราม่า
อ่า
คือออฟโรดแบบไปไปไปเรียนการแสดงเยอะมากผมเห็นแบบเขาแบบเขาทำการบ้านหนักมาก เขาไปเรียนการแสดงนะครับวันหนึ่งยี่สิบสามชั่วโมง
อ้าว
โอ้นอนชั่วโมงเดียว
นี่เรื่องเดี๋ยวจะหัน
แล้วนอนตอนไหน
อ่ะไป
มามองข้างก่อนหันมามองข้างก่อน
อ่ะไปไปแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่จริงผม entertain เขา
เล่าให้จบกันเล่าให้จบพี่อยากฟังต่อยี่สิบสามชั่วโมงต่อไงต่อต้าอู่
อ่ะอยากอ่ะเล่าต่อไปเลยยี่สิบสามชั่วโมง
อ่ะ
ยี่สิบสามชั่วโมงเขาเรียนการแสดงเขาไป
อ่า
take class
อ่า
อ่า
แล้วเขากลับมาสี่ชั่วโมงนอน
อ่า
เดี๋ยวนะวันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง
ที่บ้านใช้นาฬิกาอะไรครับ
เดี๋ยวนะ
มันเกินแล้วนะวันหนึ่ง
วันนี้มันยี่สิบสี่ชั่วโมงนะยี่สิบสามชั่วโมงเรียนแล้วสี่ชั่วโมงนอนตอนไหนอ่ะ
เออที่บ้านใช้นาฬิกาอะไรมันทำไม
นาฬิกานาฬิกานาซา
อย่าไปพูดเดี๋ยวเขาก็
เออ
มีมาตรฐานอยู่
อย่างอย่างของเมื่อกี้บอกว่าออฟโรดต้องไปดราม่ามากขึ้นแต่ที่ผ่านมาเราก็ร้องไห้ค่อนข้างที่จะฉ่ำอยู่นะ
เออ
อ่าจริงๆจริงๆเรื่องของดราม่าเนี่ยมันมันไม่จำเป็นต้องร้องไห้ครับมันเป็นบางทีแบบการโดนกระทำบางอย่างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นแผลของคนคน
ดมแต่ดมตลอด
อ๋อไม่เก็บไม่ดี
หนึ่ง มันก็เจ็บลึกๆข้างในบางทีแบบดราม่าแบบบางคนต้องร้องไห้หรือเปล่าไม่ใช่บางทีการไม่ได้ร้องไห้อาจจะเจ็บกว่าการร้องไห้ก็ได้
อืม
ใช่ครับนี่ก็เป็นเป็นอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งสิ่งที่จะสื่อแบบในในเรื่อง เรื่องนี้ไม่ใช่
เรื่องนี้ต้องลงต้องลงลึกของตัวเราอารมณ์ตัวละคร
ก็เยอะมากๆครับเพราะว่าผมอะอยากเข้าเข้าใจตัวละครหนึ่งคือผมอยากเข้าใจว่า ตัวละครเนี่ยผ่านอะไรมาบ้างเราก็เลยต้องลงไปสู่แบบ เอาตัวเองเข้าไปเข้าใจเขาจริงๆถึงเราจะเป็นเป็นทีมที่สมบูรณ์ได้ใช่ครับก็เลยต้องใช้เวลาตรงนี้ในการทำการบ้านในการทำ acting ครับ
แล้วเรื่องนี้เส้นเรื่องของความรักเรื่องนี้เป็นไง
ก็ก็ก็แตกต่างแตกต่างกับสองเรื่องที่ผ่านมาเหมือนกันมันไม่ได้รักกันแบบรักจ๋าหรือว่ารักกันด้วยพรหมลิขิตตกหลุมรักอะไรอย่างเงี้ยมันมันตามชื่อเรื่องเลยมันคือเกมรักลวงการจะรักใครอยู่ดีๆมันก็แบบ
อืม แตกต่าง
มันอยู่เกิดจากความใกล้ชิดด้วยเหตุการณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการลวงกันเกิดขึ้น
แล้วทำไมต้องมองหน้าผม
ประมาณนั้น
เออ
ผมก็มองเฉยๆเปล่าครับ
คุณใส่อารมณ์ใส่ผมเหรอ บางอย่างที่ผมทำมันมีเหตุผลคุณก็ต้องรู้หน่อย
ใช่
หรือจะโชว์เส้นรัก
ทุกอย่างเออ
อะไรครับ
หรือโชว์เส้นรัก
ตัวเส้นรัก รัก
แน่ใจนะครับว่าจะดู
เออ
พี่ทำได้พี่ดูอ่าพร้อม
เอาขอ
พร้อมมา
มา
คือรักเรื่องนี้ค่อนข้างดุเดือดนิดนึง
เอาดูเดือดยังไงเอารถดูเดือดยังไง
พี่มองพี่นึกไม่ออก
ต่อยกันเรารู้
พี่นึกไม่ออกว่าดูเดือด
เดี๋ยวจะต่อยมันจะเป็นการต่อยกันนะครับตรงนี้
มันเป็นการต่อยกันแล้วก็รักกัน
ใช่
อ่า
ต่อยไปด้วยรักไปด้วย
แสดงว่าแตกต่างจากเรื่องที่แล้วแล้วเพราะ
ก็คือแบบจุ๊บทีนึง
เอ้ย
แล้วก็
เอ้ย
ทีนึง
นี่มันตบจูบสมัยก่อนเลยนะ
หรือแบบว่า กอดทีนึงแล้วก็แทงเข่าทีนึง หรือดึงดึงใหม่
เออ
แป๊บนึงอันนี้อันนี้คือความในใจหรือว่ายังไงออฟโรดอ่ะ
ใจที่เราไม่ได้ทำแบบนี้หรอเออ
โดน
โทษนะครับ
มันเก็บกดเหรอลูก
อ่ะดมยาดมอีกดมยา มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเรื่องเพราะว่าอันนี้มันเรื่องที่แล้วมันละมุนมันต้องแบบว่าเออเรื่องนี้มันจะต้องไง
อยากเป็นพรีเซนเตอร์ยาดมเลยครับ
ตบจูบเหรอหรือว่าไง
ลูกค้ารักกันตรงไหนนะ
อะไร
ในเรื่องมันในเรื่องมันมีไหมที่ทำไป
ตบจูบหรือว่ามัน
เออ
เมื่อกี้
พี่เห็น teaser ยัง
หมายถึงดมยาดมเหรอฮะ
ใช่ไง
มีมีมีมันมัน
แบบบุ๊กกันเองเนี่ย
มันเป็นประมาณนี้เลยมันมันจะไม่ได้ความแบบอุ้ยรักมันจะมีเพราะ
เออ
อ่า
ว่าตัวละครเขาก็มีดีลของเขาที่จะต้องแบบ
ติดดิวเออ
จัดการเรื่องของเขาตัวเราเองอ่ะ
ก็มีดิว
มันก็มีดีลเหมือนกันต้องไปดูซึ่งสองคนนี้มันขานกันด้วยความรัก
ใช่
และเขาจะผ่ามันไปยังไงต้องดูใน
The Wicked Game
The Wicked Game
อืมอ่ะ
เออ
จบให้เองด้วยวะ
พี่หนุ่มก็ถามเมื่อกี้สรุปรักกันแบบไหน
เออ
จริงๆมันอาจจะเป็นรสนิยมของเขาก็ได้
ยังไง
ยังไง
ขยายความว่ารสนิยมของเขา
เขาอาจจะชอบดุดุ
พี่ตบจูบอ่ะลูก
เอ
โอ้
แบบ hardcore
อตบจูบแหละตบจูบเออ
เออ
เออ
ต่อยกับจูบเออ
พี่เห็นหวานตลอด
แล้วชอบไหม
เออ
เอารอดู
อันนี้หมายถึงว่าในเรื่องหรือนอกเรื่อง
ในเรื่องครับ
เออเอารอดูรอ
ข้างนอกคืออะไรผมไม่รู้เรื่องเลย
เออ
เออ
ผมไม่เข้าใจเลย
อินเสิร์ต
เอารอดูรอดู
เขาทำใหม่ไม่ได้แล้วเขาทำไปแล้วแม่
เออ เป็นไงบ้างฉากโรแมนติกในเรื่องนี้มันจะความมันจะขนาดไหน
เออ
ถึงพริกถึงขิง
มันมัน
เพราะว่าที่ผ่านมาเราทำไว้ดีนะ
เออ
โรแมนติกน้อยนะ มันออกจะดราม่านะ
เรื่องนี้ไปในทางของ ให้รอดู
อ๋อ
มัน
ไม่เดี๋ยวพอยิ่งพูดเยอะเดี๋ยว
มันจะพูดไงคือความความโรแมนติกของมันมัน
ไม่ได้มัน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 ทับเส้นเรื่อง
มันจะมีดิวมันจะมี
มันดีดีบางอย่างมีเหตุผล
มันมีอะไรบางอย่างตลอดมัน มันต้องรอดูครับเพราะสองคนมันมันเข้ามาด้วยด้วยด้วยวิธีการที่มันเข้ามาอยู่ด้วยกันก็จริงแต่แต่ละคนมีจุดหมายที่ต่างกันแต่ต้องไปด้วยกันเลยเงี้ยมันเลยต้องรอดูว่าแล้วแล้วสุดท้ายแล้วมันจะพาความรักของทันกับพีมไปได้ยังไงมันจะรักกันได้ยังไงวะหรือรักกันแล้วมันจะ
ใช่
complete ได้ยังไงเนี่ยมันเลยเป็นความสนุกของเรื่องนี้ถ้าพูดไปเนี่ยไม่สนุกแล้ว
ใช่ ใช่ถูกต้องต้องรอดูดีกว่าเป็น
ใช
step ใช่แต่แค่บอกว่า
่ อย่าเฉลยเกินชอบ
ใช่มันเฉลยเกินพี่บางอย่างมันต้องรอให้มัน
เฉลยเลยดีกว่าก็จริงๆนะครับมันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะให้จบอ่ะให้จบให้จบ
สุดท้ายครับพีมตาย
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเฉลย
เลยหยอก
จริงๆเรากดดันด้วยไหมว่ามันเป็นเรื่องที่สามของเราแล้วหลายหลายคนก็เลยอยากเห็นอะไรใหม่ๆของต้าห์อู๋ออฟโรดมันมันกดดันมั้ย
เลยหยอก
คือจริงๆมันอยู่ที่เอาง่ายๆครับบทเวลาเราเราเห็นนะเราเรารับเล่นนะครับเราจะเห็นภาพรวมของบทผมว่าผมให้เกียรติกับคนเขียนบทหรือว่าทีมของทีมงานมากกว่าเราเป็นนักแสดงเรามีทำการบ้านไปของเราทุกทุกภาคส่วนมีความตั้งใจเพราะฉะนั้นแล้วเราเข้าไปเนี่ยแบบเรารักกันได้แต่รักในใน character ของพีมและทัน ครับผมอยากให้ติดตามในส่วนของเส้นเรื่องเป็นหลักอะไรเงี้ยมากกว่า
ส่วนผมว่าผมกดดันนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมอ่ะสำหรับผมอ่ะรู้สึกว่า ด้านการแสดงผมยังประสบการณ์น้อยมากจริงๆอะผมมันเรื่องที่ผ่านผ่านมาผมเพิ่งอ่าพ่วงกับเยอะมากเรื่องที่แล้วเนี่ย ที่เป็นซานได้ต้องขอบคุณพี่หวอพี่หนึ่งทีมเขียนบทแล้วก็คุณครูรอบข้างครูเคอย่างเงี้ยที่ที่ทำให้เราแบบก้าวออกไปเป็นอย่างนั้นได้ถ้าถามว่าตัวเองเล่นได้ไหมไม่ไม่รอด ตอนนี้ก็เหมือนกันรู้สึกว่าทุกวันนี้ถ้าจะไปในเส้นทางบันเทิงผมรู้สึกว่าปีสองสามปีนี้อยากอยากได้ประสบการณ์จากว่าอย่างอย่างเรื่องนี้ผมได้จากพี่ป๋อได้จากพี่ตรงดูมันเยอะมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้เล่นเป็นทันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอดูไปว่า ผมยังยังต้องยังต้องเก็บประสบการณ์อีกเยอะแล้วมันก็มีความแบบมันจะดีไหมวะเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ มันเป็นมันเป็นงานหลักอ่ะ ซึ่งก็ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าที่ทำออกไปมันดีหรือเปล่าเพราะว่าเราเราไม่ได้แน่ใจมันกับมันเหมือนกันแต่หวังว่าทุกคนจะชอบและคิดว่าเราจะได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างถ้าไม่ใช่ได้การแสดงก็เป็นด้านการทำงานจากเรื่องนี้ด้วย แต่คิดว่าในอนาคตมันจะต้องดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าเรื่องนี้เองก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างด้วยไม่ว่าจะเป็นของด้านการทำงาน ด้านการแสดงหรือว่าด้านบทบาทอะไรเงี้ยการเอาตัวรอดผมว่ามัน มันมีอะไรต้องไป adapt ในอนาคตอีกเยอะ อืมผมคิดว่า อย่างน้อยใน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 ความกดดันเนี้ย มันก็ยังจะทำให้เราแบบเอาตัวรอดได้ดีในอนาคต
อืม
อ่ะมีทั้งหมดกี่ อี พี
สิบครับ
สิบครับสิบ
เริ่มดูตอนแรก
ติดตามยังไงบ้าง
ก็ติดตามตอนแรกนะครับผม ยี่สิบเจ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ก็ทางช่องวัน สี่สิบเอ็ด เวลาสองทุ่มครึ่งแล้วก็รับชมย้อนหลังย้อนหลังอะไร
ย้อนย้อนหลัง
แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลัง
ชนด้วย
เอาใหม่ลิ้นพันแล้วแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทาง
ไอฉีอี้ครับก็ไปสมัครกันได้บอกเลยว่าคอนเทนต์ดีๆจัดเต็มเยอะมากๆเข้าไปดูวันนี้เขามีแจกด้วยเป็นแบบ วี ไอ พี สามเดือนเผื่อได้ดูอะไรดีๆในนั้นมากกว่าแค่ซีรีส์ของเราแต่ให้ดูแค่ซีรีส์ของเราก่อน
เออโฟกัสโฟกัสโฟกัส
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราดู uncut เลยต้องสะดุ้งเลย
เออจะไปดู uncut
uncut สะดุ้งมา uncut สะดุ้งมา
อ่า
เหมือน
พี่พี่พี่โฟกัส scene ตรงนั้นเยอะนะ
มันเป็นภาพขยายเออ
เบาเบาเบาๆเก็บไว้เรื่องต่อไป
สะดุ้งไหม
เบาเบา
เบาสำหรับเราเท่ากับ
เบาจริง
จริงเหรอ
เรื่องนี้ผมเบาเบา ไปตามบท
fake news แล้วล่ะ
แต่ก่อนสองเรื่องก่อนหน้านี้ก็ไม่เบานะ
เอา
ละ โอ้โหต้องพี่เลยค่ะลูก
พี่ดู เออ
เบาๆ อ่า มีเส้นรักไหมมีเส้นรักไหมภาพนิ่งมีเส้นรักไหม
ขอเส้นรัก
เส้นรักเส้นรักเออ เออ
ดูหุ่น
เออเออ
นี่แหละอ่ะกล้องนี้หน่อยนะกล้องนี้หน่อยมาหนึ่งสอง โอเคค่ะ
ค่อยๆไล่ไปนะค่อยๆไล่ไปนะ
อีกเรื่องการแสดง
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
ได้ครับเดี๋ยวได้รอบๆเลยครับ
รอบๆนะครับสักครู่นะครับ
ภาพนิ่งนะไม่ต้องบุก
นี่ถ้าเราใช้ซัมซุงเราจะ quick share กันได้หมดเลยนะครับ
เออลูกค้ารักทุกร้าน
อ่ะต้าห์อู๋ออฟโรดมาตรงนี้หน่อยลูก
ไป
อ่ะถ่ายภาพ อ่ะขอภาพนิ่งก่อนขอภาพนิ่งก่อน
อย่าทะเลาะกันเลยครับ
มาตรงนี้ก่อน
ตรงกลางไม่ได้ตรงกลางตรงกลางเลยจ้าตรงกลางไม่ได้
ตรงกลางมากันตรงกลางมาตรงกลาง
ตรงกลางค่ะตรงนี้นะ